สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่องตองพรพรหมครับ อสม อสส ฟังทางนี้ครับ เงิน ห้าร้อย บาทตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ไม่จ่ายวันที่ สิบแปด เมษายนครับ ก่อนที่จะชมรายละเอียดครับ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องตองพรพรหมได้ด้วยการกดเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ กดปุ่มค้นหาตามลูกศรเลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาใน YouTube ให้เป็นกระพริบกระพริบ แล้วพิมพ์คำว่าเจ้าไปยามอ้ายจนครับ เมื่อพิมพ์คำว่าเจ้าไปยามอ้ายจนแล้วจะกดตุ๊บที่ตัวหนังสือนี้เลยก็ได้ ที่โชว์ขึ้นมาด้านล่างนี้ หรือจะกดที่ปุ่มค้นหาก็ได้ครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเจอคำว่าเจ้าไปยามอ้ายจนอยู่ใน YouTube ให้กดฟังเจ้าไปยามอ้ายจนขับร้องโดยดอนพรบำเพ็ญนะครับ ของช่องตองพรพรหมนะครับ กดฟังวันละอย่างน้อยหนึ่งรอบนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบก็จะเป็นการสนับสนุนช่องตองพรพรหมขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล
เงินค่าตอบแทน เสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อย บาทนะครับ ที่จะจ่ายในเดือนเมษายนนะครับ เป็นของเป็นค่าตอบแทน ห้าร้อย บาทของเดือนมีนาคมนะครับ โดยปกติแล้วจะจ่ายทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนถัดไปนะครับ ทีนี้ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของเดือนมีนาคมนี้ เดิมจะจ่ายวันที่ สิบแปด เมษายน ของเดือนมีนาครับจะจ่าย สิบแปด เมษายน แต่พอบังเอิญวันที่ สิบแปด เมษายน เป็นวันหยุดราชการ กรมบัญชีกลางก็ได้มีการกำหนดวันจ่ายใหม่ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ สิบแปด จึงไม่จ่าย ไปจ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนแทน ก็หวังว่าอสมทุกคนทุกท่านคงจะรับทราบครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ